วิลม สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เบิ่ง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 ก็เฮ็ดหยังกินพี่พี่ ยำแหนม ยำแหนมข้าวทอดสมุนไพรจ้า ยำแหนมข้าวทอดสมุนไพรใส่ขิงจังสี่จ้าขิงขิง ขิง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  บ่มีไผจะพูพี่น้อง สลัดห่อก็ได้ <laughs> ใบชะพูบ่มีจ้าบ่ได้เป็นร้านไทยพี่น้อง เอาสะระแหน่ใส่แล้วก็ ผักเอ่อ ผักใบม่อนกับผักสะระแหน่เนาะพี่น้องได้ต้นหัวผักชีมาจ้า อืมอันเสียงดังแหน่เด้อจ้าเขาเจ้าเฮ็ดเรือนปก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 อยู่ <laughs> กินข้างนอกจ้า กินน้ำรองคอก่อนจ้า มามามา ยำแหนม สูตรมาดามส่วนเห็ดส่วนแซ่บจ้ามาเด้อ ห่อห่อห่อจ้า ห่อสลัด คือเฮ็ดหลายแท้จ้า ข้อยสิกินเบิดบ่ มาเด้อ ผู้ใดกินนำข้อย ใส่ผักจ้า ใส่ผักมิ้นเนาะ แล้วก็สะระแหน่เนาะ ใส่ใส่ใส่ มาอืมอืม อืม อืม แซ่บอืม อืม อืมแซ่บ แซ่บครับ อืม ครับ อืมหอมเครื่องสมุนไพรจ้ะ อืม มาเด้อมาเด้อ มาเด้อจ้า แซ่บๆค่ะ เป็นสมุนไพรหลายๆจ้ะ เนาะ ดีต่อสุขภาพ อืม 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 กินมาเบิดก็ไว้กินมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะ หลายหอม ขิง อืม เข้ากัน กันพี่น้อง ผักอันนี้ข้อยมักกินมันพี่น้อง ฉุนๆหอมๆ หัวผักชี อืม <laughs> คนน้อยเล่นอยู่ข้างล่าง <laughs> ก็พอ แดดดีจ้า ฮ้อนเลยล่ะ ฮ้อนสำหรับฝรั่งพี่น้อง <laughs> สำหรับเฮาก็หนาว มาจ้าคำใหญ่ๆ อืม ชอบ อืม ก็ซอยบักพริกใส่เลยจ้ะ อืม ค่ะ หอมเครื่องสมุนไพรคักจ้ะ สูตรข้าวทอดสมุนไพรค่ะ ใส่ลงใน YouTube ในคลิป เข้าไปกดเบิ่งเลยจ้ะ <laughs> แซ่บ อืม แซ่บอีหลีเด้อจ้ะ บ่ได้ตั๋ว <laughs> เฮ็ดเองแซ่บเองจ้า เมืองนอกบ่มีขายดอกจ้ายำ ยำแหนม <laughs> เรียนรู้เฮ็ดทุกอย่างจ้ะ เฮ็ดเองกินเองจ้าบ่เฮ็ดก็อดตายจ้า <laughs> อืมค่ะ อืม เบื่อหมู <laughs> เสียงดังก็อย่าว่ากันเด้อจ้า บ่ได้ยินเสียงไผก็อย่าว่าเด้อจ้า เขาเจ้าเฮ็ดเรือนดังจ้ะอืม ตรงข้ามจ้ะ อืมแซ่บ ก็เฮ็ดหลายเพื่อพวกเจ้าเหรอจ้า <laughs> มาเด้อ <laughs> ครับ อืมแซ่บอีหลีจ้า ห่อใส่ผักกาดเออผักสลัดก็แซ่บพี่น้อง เนาะ แก้ขัดไปพี่น้อง มันบ่มีคือเมืองไทยเราเด้อจ้าของ บางเที่ยเราไปซื้อเราอยากได้ผักอันนี้ก็บ่มีจ้าร้าน ร้านไทยอยู่อยู่ฝรั่งเศส อยู่แถวข้อยอยู่เนาะจ้าเนาะ ผักอบๆอื้อหือ อืม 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 มัก รถอะไรลูก หืมรถอะไรคะบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย อืม <laughs> เพิ่นเห็นรถใหญ่ เอาใบมิ้นซะ ลูกข่อยเอิ้นทางคุณป้าป้าเพิ่น <laughs> ไอ้พ่อว่า พ่อพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ <laughs> ไหนคะ ไหนป้าป้าอยู่ไหนคะ <laughs> เพิ่นเห็นรถทาง กูบ้าบ่ล่ะ <laughs> อืม แบบ อืมน่ามัก ได้มามื้อนี้จ้าคุณสามีไป ไปซื้อกับข้าวมื้อ บ่ได้ไปนำ บ่อยากเอาลูกไปจ้า อืมเสียงดังฮะ เสียงดังก็อย่าว่ากันเด้อจ้า ดังอีหลี <laughs> อ้าวจ้ะ แค่ทั่วดินได้หลายแซ่บพี่น้อง อืมอืมแขว ขอโทษนะจ้ะ จุดแขว อืม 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 ลม ลมดีขนาด อืม อืมพระเจ้าตัด เจ้าตัดกิ่งไม้ เสียงดัง อ้าว กินน้ำเปล่าจ้ามื้อนี้ กินหลายอืมเหล้ามันสิเป็นลำยองอืมผักที่แขวพี่น้อง ขอโทษ <laughs> กินหลายมันสิเป็นลำยองจ้าอัน วิสกงวิสกี้น่ะ เหล้าคงเหล้าขาวนั่น เอาไว้ถ้ากินแก้คาวกับอัน กับก้อยเนาะพี่น้อง อืม ลูกโดดสองเผ็ด อืม เขาก็ประกาศเคอร์ฟิวจ้ะแต่ว่าเขาอยากไปเฮ็ดงานคือเก่า ทำ เขาต้องมีใบอนุญาตจ้ะเฮ็ดหยังเลย อืม ลมพี่น้องเริ่มหนาวแล้ว อืม มาแล้วมาแล้ว มาอยู่นี่สามปีพี่น้อง เขาก็เป็นภูมิแพ้ปีนี้แหละ เป็นเป็นขี้มูกบ่เซาแหม อืมครับ ก็เลยอืม กินขิงกินหยังนี่จ้า ปกติก็กินอยู่ พอมาเฮ็ดคลิปก็กินหลายกว่าเก่า <laughs> เริ่มอ้วน <laughs> เป็นหมู <laughs> ต่อต่อพี่น้อง เว้าหลายมันเย็นเบิดล่ะกับข้าวยำค่ะ เอาขิงใส่พี่ ขิง ขิงขิงเป็นหัว เอามาโชว์อ่ะเนี่ย ข่อยซอยใส่ในยำพร้อมพี่น้อง อืม ครับ อืม มื้อจ้า เอาให้หลายหลาย กินผู้เดียวจ้ะ สามีเรากินบ่เป็น น้ำไผ่บ่เป็น จังดัง เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง เริ่มต้นสปีดเร็วพอ หิว <laughs> หิวคัก ช่วยจะได้กินจ้ะ น่าลูก ช่วยสิป้อนเขาลูกแล้วจ้ะ น่าก็ฝรั่งหน่อย อืมอืม อืมน่านี่มาละ ไปกินแรง ใส่ตู้ไว้แล้วจ้ะ อืม อืม ว่าอิ่มๆกันยัดใส่ยัดใส่เนาะจ้ะ <laughs> อืมแซ่บได้จ้ะผัก หอมขมัก หาหัวมาปลูกดู ก็จะปลูกอยู่สวนนี่พี่น้อง อืมจะค้ำกันจ้ะ <laughs> ได้จ้ะ กัดกินกับ หวานหินหวานหินหินจ้ะขิง อีหลีลองมึงเด้อ เอาละจ้า อิ่มแล้ว <laughs> เอาละจ้าหลายเที่ยแล้ว <laughs> งานไปแท้เอาละจ้าจ้ะ ก็ค้ำ บักถั่ว อืมจ้ะ ข้าวยำแหนมสมุนไพร รสอร่อย มาคลิปนี้จ้าก็กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะแชร์ให้ข้อยได้แชร์เลยจ้า มัก <laughs> ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงเด้อจ้ารักษาสุขภาพกันเด้อจ้า พ้อกับมาดามชวนเฮ็ดชวนแซ่บคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า